นี่เธอเป็นอะไรเนี่ยทำไมช่วงนี้เธอดูเศร้าๆจัง
นี่เธอ
อืมโอ้ยพวกเธอฉันน่ะอยากจะทำธุรกิจออนไลน์อะ
เอาก็ดีนี่
แต่ฉันน่ะอยากจะขายของออนไลน์แต่ไม่มีเงินไปเปิดบิลเขาน่ะสิ
อุ้ยเธอเธอไม่รู้จักแอปยูริสหรอ
มันเป็นยังไงอะ
แอปยูริสนะเธอสมัครฟรีไม่ต้องเสียเงินเลยเธอเนี่ยเธอก็สามารถเป็นตัวแทนได้ทันทีเลยนะ
ได้จริงเหรอ
ใช
ใช่แถมยังมีลิงก์เซลล์เพจสินค้าแต่ละชนิดนะเธอและเขายังรับสมัครทีมงานได้ทันทีด้วย
่
สมัครได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่เธอแล้วสินค้าในแบรนด์ของยูริสนะเธอเป็นสินค้าแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยเธอราคาเนี่ยก็จับต้องได้ด้วยเธอรู้จัก sewa ของคุณวุ้นเส้นไหม
อ๋อรู้จัก
นั่นแหละ
อืมแล้วก็ kara เซรั่มน้องใหม่ล่าสุดด้วย
แล้วก็ เจ บี คอลลาเจนที่พวกเหล่าดาราชอบใช้กันนะเธอ
โหมีแต่สินค้าแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยอะ
ใช่
ใช่
แล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องตลาดต้องการด้วยนะ
ใช่ใครๆอ่ะก็ทำได้มาตัวเปล่าไม่ต้องเปิดบิลไม่ต้องซื้อแพ็กเกจอะไรให้ยุ่งยากเลยเธอ
ใช่แถมยังได้ลิงก์ไปทำงานง่ายๆไม่ซับซ้อนด้วย
โห
ใช่เนี่ยวันที่สิบตุลาคมเนี้ยเธอต้องรีบมาสมัครแล้วนะเธอจะได้เป็นตัวแทนคนแรกๆเหมือนกับพวกฉันไง
แล้วฉันสามารถสมัครได้ทางไหนบ้างล่ะ
เนี่ยเธอก็สมัครกับฉันก็ได้นะหรือว่าถ้าเธออะสงสัยอะไรอ่ะเธอเข้าไปดูที่แฟนเพจ ยูริช urichthailand ก็ได้
ใช่หรือว่าเธอจะสมัครกับคนที่ส่งคลิปให้เธอดูเลยก็ได้
ใช่
โหง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ยูริชใครๆก็ทำได้เธอ สมัครฟรี
ไม่ต้องลงทุน
ยูริส